อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เบนเบเรตัน ดิอาส กองหน้าทีมชาติชิลี อาจตัดสินใจสละม้านั่งสำรองของบียาร์เรอัลย้ายไปเล่นให้กับสโมสรอื่นในเดือนมกรานี้ ทีทีสปอร์ตสื่ออาร์เจนตินารายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าโบคาจูเนียร์วางแผนเซ็นสัญญากับเบนเบเรตัน ดิอาสหัวหอกทีมชาติชิลีของบียาร์เรอัล หากอันเดส อิบาร่าและมาริซิโอ มากลีชนะการเลือกตั้งประธานสโมสรที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ เบเรตันย้ายจากแบล็กเบิร์นมาค้าแข้งให้กับบียาร์เรอัลเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแบบไร้ค่าตัว แต่หัวหอกวัยยี่สิบสี่มีโอกาสลงเล่นทุกรายการรวมกันแค่ สิบสอง เกม และส่วนใหญ่เป็นตัวสำรอง บียาร์เรอัลมีเทรนเนอร์สามคนกุมบังเหียนในฤดูกาลนี้ไล่ตั้งแต่ กิเกเซเตียน โคเซโรโคมาตินปาเชตามาจนถึงมาเชลิโนกาเซียโตราว แต่เบเรตันต่างเป็นตัวเลือกลงสนามรองจากเคลาดโมเรโน อเล็กซานเดอร์ซอรอส และโคเซหลุยโมราเลสเท่านั้น ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าเบเรตันตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการหวนคืนสู่ลีกผู้ดีในช่วงเดือนมกราคม โดยมีข่าวบอกว่าลีดยูไนเต็ด เลสเตอร์ เซาท์แฮมป์ตัน เวสต์บรอมวิช เบิร์นลีย์และพาเลซต่างสนใจเซ็นสัญญากับหอกทีมชาติชิลีรายนี้ ล่าสุด ที ซี Sport รายงานว่าโบคาจูเนียร์พร้อมร่วมวงแย่งเซ็นสัญญากับเบเรตันเช่นเดียวกัน หากอิบาร่าและมากลีชนะการเลือกตั้งก้าวมาเป็นประธานสโมสรคนต่อไป อลันเชียเรอร์ตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษเผย รู้สึกเห็นใจลาสมุสฮอยลุนกองหน้าแมนยูไนเต็ดที่ต้องเล่นกับเพื่อนในแนวรุกที่เอาแต่ก้มหน้าก้มตาเลี้ยงบอลหลังทำประตูไม่ได้อีกครั้งในเกมเยือนลิเวอร์พูล เกมที่แอนฟิลด์จบลงด้วยผลเสมอ ศูนย์ศูนย์ และเป็นอีกครั้งที่ฮอยลุนไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดทำให้จนถึงตอนนี้เจ้าตัวยังคงทำประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ตลอด สิบสาม นัดที่ลงเล่น เชลเลอร์บอกว่ารู้สึกเห็นใจกองหน้าค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงมากเท่าที่ควรทำให้ผลงานออกมาเป็นแบบนี้ ผมคิดว่าเขาจะกลับมาทำได้ดี เขาต้องปรับปรุงการเล่นและการจบสกอร์ แต่ผมเห็นใจเขานะ ผมพยายามลองเอาตัวเองไปอยู่ในตำแหน่งของเขา ผมมองไปที่กานาโชหลายต่อหลายครั้ง เอาแต่ก้มหน้าก้มตาวิ่ง เขาไม่เงยหน้าขึ้นมาบ่อยมากพอที่จะดูว่ากองหน้าตัวเป้าจะวิ่งมาเมื่อไหร่ อีกฝั่งเป็นอันโตนี่ ผมคงบ้าแน่ที่ต้องเล่นกับเขา เพราะคุณรู้ว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาได้บอล เขาจะเลี้ยงตัวเข้ากลางด้วยเท้าซ้าย พวกกองหลังรู้ดีว่าพวกเขาสามารถจัดการได้ แค่บีบให้ต้องเล่นด้วยเท้าขวา มันก็เป็นงานยากสำหรับเขาแล้ว เฟอร์กีฟานไดกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลหงุดหงิดกับผลเสมอแมนยูโดยชี้ว่ามีเพียงทีมตนเท่านั้นที่ต้องการเอาชนะในเกมนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณเห็นว่าเราเล่นยังไงเราครองบอลและสร้างโอกาสได้มากแค่ไหน มีแค่ทีมเดียวเท่านั้นที่พยายามเอาชนะในเกมนี้ แน่นอนเราต้องชนะทุกเกมและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมมันถึงน่าหงุดหงิด บางครั้งเราก็ยิงมันทื่อๆเกินไป และน่าจะจ่ายให้ตัวสอดมากกว่า การตัดสินใจที่ถูกต้องบางครั้งก็ขาดหายไป แน่นอนเราเดินหน้ากันต่อแต่มันก็น่าหงุดหงิดเพราะเราเหนือกว่าในทุกด้านสุดท้ายพวกเขาก็ได้แต้มและเราผิดหวังกับหนึ่งแต้ม ชัดเจนว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดการมาที่นี่คุณต้องระวังความอันตรายที่เรามีเราน่าจะชนะในวันนี้ เราต้องเรียนรู้จากสถานการณ์บางอย่างและผมรู้ว่าเราจะสามารถทำได้ ปีที่แล้วเราไม่ได้รู้สึกดีก่อนเกมกับแมนยู แต่เราเอาชนะเกมนั้นได้อย่างน่าเหลือเชื่อแต่ปีที่แล้วเราเอามันมาใช้กับตอนนี้ไม่ได้ อุไนเอเมรี่กุนซือแอสตันวิลล่ายืนยันไม่พอใจกับพฤติกรรมของลูกทีมที่เกือบไปมีเรื่องมีราวกับนักเตะคู่แข่งในช่วงท้ายเกมที่บุกชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง แน่นอนเราพอใจกับผลการแข่งขันและวิธีที่เราฟื้นตัว ผมไม่พอใจกับพฤติกรรมจากเหตุการณ์ที่นักเตะทั้งสองทีมมีปัญหากันในช่วงท้าย ผมต้องการที่จะวิเคราะห์ผู้เล่น มันไม่ใช่สปิริตของผมเราต้องพยายามเคารพทุกสิ่งแต่เมื่อพวกเขาอยู่ในสนามพวกเขาจะมีความตื่นเต้นและความกังวลบางอย่างที่แสดงออกมา สิ่งต่างๆสามารถเกิดขึ้นแบบนั้นได้แต่ผมก็อยากจะแก้ไขมัน ใบแดงของบูบาก้ากามาร่านและพฤติกรรมบางอย่างในทีมของผมผมไม่อยากให้พวกเขาทำ ข้อความของผมคือเคารพทุกสิ่งเคารพคู่แข่งเคารพตัวเองเคารพกรรมการ วันนี้เราเสียสติไปบ้างในพฤติกรรมบางอย่าง ผมต้องการเน้นไปที่การฟื้นฟูและพยายามควบคุมมันเราต้องสร้างสรรค์และสร้างทีมของเราต่อไป การชนะและการ comeback นั้นน่าทึ่งมาก แต่ยังมีงานที่ต้องทำในการจัดการกับสถานการณ์หลังจากทำประตู ผมไม่อยากให้สถานการณ์เหล่านั้นอยู่ในทีมของผมเลย